เราจำเป็นไหมนะครับที่จะต้องซื้อเจ้า CX ใหม่พวกนี้นะครับ อยากจะมาพูดถึงดีไซน์และความสวยงามของแต่ละเบย์มากกว่านะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาออกแบบมาดีเหลือเกินนะ แบบว่า มีมุมมองแล้วก็มี ดีไซน์ที่ไม่ซ้ำกันกับ รุ่นก่อนๆ ส่วนเรื่องของ performance การเล่นอะไรต่างๆเนี่ย ก็อยากจะ ทำแยกออกมา ยอมรับว่าตั้งแต่ 3 ตัวนี้เข้ามา แวบแรกนะครับ ผมก็ แอบชอบตัวนี้ก่อนเลยนะครับ วิสาดอาร์คนะครับ อันนี้ก็แกะ ว่า จูวัน เอามาดูก่อนนะครับ ว้าว first impression นะครับ ก็ สวยดีนะครับ แกะตัวต่อไปนะครับกับเจ้า Perseus นะครับ น้องเล็กนะ ส่วนนี้เป็นเจ้า ว้าวฝากใส่กล่องไว้ก่อนเพื่อน เหลืออีกตัวหนึ่งครับกับ Dran Brave ที่ ในแต่ละกล่อง สาย Launcher เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับกับ First Impression ของ ตัวที่เรียกว่า Dran Brave 660 ใช่ไหม นี่ก็คือ 3 ตัวที่แกะกล่องมานะครับ แต่ละตัวจะเป็นยังไงนะครับ เองชอบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว มาแกะนี่กันก่อน นี่สินะ สิ่งที่เราอยากลองแล้ว LO ผมไม่แน่ใจนะ Low of Bit หรือเปล่าศาสตร์อาร์คนะครับ <laughs> จะต้องฝืนนิดหนึ่งนะ แล้วก็ ค่อยถอดออกมา จริงๆอาจจะหมุนจากข้างหลังได้แหละ โอเค พลาสติกใสนะครับ ที่สามารถ สะท้อนนะครับ สิ่งที่อยู่ข้างใน อันนี้แอบให้อารมณ์แบบ <laughs> free ball หรือว่าอะไรเงี้ย ที่ชอบก็คือ ดีไซน์ของ slope ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นแนวแบบ เส้นตรงนะครับ ทำให้รู้สึกแบบขัดแย้งกับวงกลมสี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยม นะครับ ผมให้อันดับ2แล้วกันดึงดูดเหลือเกิน Perseus Dark ใช่ไหมครับ ดูหลังกล่องแล้วก็ผู้ใช้ก็ดูเท่ไม่ออกนะพ่อหนุ่มการไล่สีนะครับ น่าจะเป็น ม่วงนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ที่ทำ slope สีม่วงให้เห็นเฉพาะข้างในนะ 3 แล้วก็ 6 แล้วก็ 3 ข้างในนะครับ Ratchet นะครับ สีม่วงสดใสดาวนะครับ โคตร dark แปลกๆนะครับ แยกออกมาเป็นแบบนี้ เป็นชิ้นส่วนที่มีความน่าสนใจ 3 3 6 9 เจ้า Perseus Lecky นะครับ มีความ กลมมากๆนะครับ ส่วนตัวอยากเล่นมากตัวนี้เท่ ตัวนี้นี่คนอวยเยอะมากนะครับ ออกมาร่างไหนนี่คนก็ต่างให้การสนับสนุน ฟึบมาแล้วนะครับ กับ Done Buster ล้อเล่นนะครับ S660 V นะครับ V ที่แปลว่า Victory หรือเปล่า น้องคล้ายๆไซโคนใช่ไหมดูดิ ดูไม่เลวเลยนะ 6 แล้วก็ 60 ส่วน Assist นะครับ เป็น Assist ตัว S นะครับ ตัวนี้นะครับ คิดว่า น่าจะ ไม่รู้ว่าติดเมตาหรือเปล่า เอาไปใส่กับเจ้า Perseus ก็ได้นะครับ ความเจ๋งของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นการผสมผสานระหว่าง Blade แล้วก็ Assist Blade ที่เราสามารถสลับต่างๆได้ บิดใหม่ บิด Victory นะครับ 80-20% นะครับ ให้สีโทนร้อนนิดนึง CX เนี่ยน่าจะเป็น ออกแบบมาให้แบบว่า เราเนี่ยสามารถมองทะลุไปที่Assist Blade ได้นะครับ ถ้าเราไม่นับรวมเรื่องคอมโบนะ ผมจะพูดถึงเรื่องสีนะครับ มันก็น่าสนใจ เดี๋ยวเรา ลองมาสลับชิ้นส่วนกันไหมว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ เฮ้ย มันไม่เหมือนกันยังไงวะ <laughs> ไม่เข้ากันสุดๆนะครับ นี่สินะฮะท่านผู้ชมเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะวิสาดอาร์คนะครับ ดูดีนะ เอาสีขาวมาใส่ปุ๊บนี่คือแบบ ไปกันใหญ่เลยนะผสมอะไรก็ผสมได้แต่ว่า <laughs> ดูฮะกลายเป็นว่าถ้าใส่วิสาดอาร์คโอ้โหตรงกลาง กลายเป็นสีดำ ก็จะสวยมากๆเลยนะครับใช้ไม่ได้เลยนะสีเนี้ยตัว S นะครับก็ดูดีนะครับราวๆนี้มีความสวยนะครับสายโจมตีสายป้องกันหรือสาย Stamina นะครับจะมี Contact Point ที่ต่างกันนะครับแอบกังวลว่ามันจะแบบ แตกง่ายหรือเปล่านะครับใครที่แตกไปแล้วก็ลองบอกกันด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับกับเจ้าตัว Assist Blade นะครับเขียนพิมพ์กันได้นะครับว่าแบบ อ่อนแอไปหรือเปล่านะครับ ขอช่วยบอกทีดีว่าไอเนี่ยไอตัวเนี้ย Bey Shift เนี่ย สมมติเราเปลี่ยนมันจริงๆเนี่ยมันให้ผลต่างกันป่ะ น้ำหนักมันเท่ากันป่ะหรือว่า <laughs> อะไรก็ได้โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่คุณจะได้จาก CX01 ถึง CX03 นะครับ เดี๋ยวไว้ดูแล้วก็ติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย